แล้วเราจะกดปุ่มไหนดีนะ ฉันคิดว่าสีแดงสุดโปรดคงไม่ทำให้ฉันผิดหวังนะ เลือกได้ดี และปุ่มนี้ทำให้เธอได้รับบะหมี่ แต่ไม่ใช่บะหมี่ธรรมดานะ เรามีบะหมี่สุดเผ็ดให้เธอด้วย รับไปเลยซูซี่ นี่ ระวังด้วย ไม่คิดว่าจะได้รับรางวัลแบบนี้นะเนี่ย ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยบะหมี่เกาหลีแล้ว แต่ยังไงล่ะ มันก็อร่อยอยู่ดีนี่ แต่เพื่อจะกินมัน ฉันต้องใช้ตะเกียบด้วย เยี่ยมไปเลย ในนี้ฉันได้กินบะหมี่แสนอร่อยด้วย นี่มัน เพชร เออฉันกำลังติดไฟแล้ว ช่วยด้วย โอ้ ฉันว่าไฟกำลังไหม้แล้ว อ้า ไฟไหม้ ไม่เป็นไร ฉันคิดว่าฉันสามารถดับไฟนี้ได้ เพราะว่าฉันมีถังดับเพลิงล่ะ พอแล้ว ฉันไม่เป็นไรแล้ว แต่เธอเพิ่งราดโฟมเต็มชั้นหมดเลยอะทำไมมันเยอะจังให้ตาย ฉันต้องใช้มันดับไฟนี่ โฟมมันเยอะเกินไปแล้ว จะเลือกอะไรดีนะ ฉันคิดว่าคาราเต้ช่วยฉันได้ เฮ้ยยะ เลือกได้ดีนี่ เวนดี้กินให้หมดนะ ฉันชอบมันสุดๆเลย ฉันหวังว่าเธอจะชอบมันเหมือนกัน เอาไปเลย โอ้สีสันสดใสมากเลย แล้วก็อร่อยด้วย เจ๋งสุดๆเลย มันสนุกมากด้วย ฉันชอบจังเลย ฉันไม่เคยลองอะไรแบบนี้มาก่อนเลย และเยอะแบบนี้ด้วย กินด้วยมือคงยังไม่พอนะเนี่ย อร่อยจัง และระเบิดในปากด้วย แต่นี่มันมากเกินไปแล้ว อ้า สวยงามจังเลยพลุของจริง ต้องฉลอง มันต่างกันยังไงนะ เลือกอันไหนดี ฉันไม่รู้เลยว่ามีอะไรอยู่เบื้องหลังปุ่มพวกนี้ เลือกได้ดีนี่ ครั้งนี้เธอได้กระดาษชำระละ ฮะ ฉันคิดว่าฉันได้อาหารซะอีก ไม่ใช่ แต่เธอได้กระดาษชำระเป็นโหลๆเลย ทั้งหมดนี่ พอแล้ว ฉันเอากระดาษชำระเยอะแยะไปขนาดนี้ไปทำไมกัน ใช่แล้ว ฉันคิดว่านูเทลล่าต้องเข้ากันได้ดีกับกระดาษชำระแน่นอน ฉันจะทานูเทลล่าลงไปบนกระดาษแบบนี้ ซูซี่คงตกใจมากแน่ ตลกจริงๆเลย ซูซี่ รับนะ อะไรอะขนมเหรอ เออมันคือ เออ ทำไมกัน เอามันออกไปนะ แต่เหมือนว่าเวนดี้ได้รับรางวัลเป็นช็อกโกแลตด้วย เอ๊ะ นั่นคืออะไรอะ ลองเดาดูสิ ฉันคิดว่าฉันเข้าใจแล้วล่ะ กลิ่นมันน่ากินมาก แล้วมันคือช็อกโกแลตไง ฉันลืมบางอย่างสิ ฉันต้องกดปุ่มแล้ว เธอโชคดีมาก ปุ่มนี้ทำให้เธอได้รับเงินรางวัลมหาศาล ยินดีด้วย เธอชนะแล้ว เห็นด้วย ฉันโชคดี ตอนนี้ฉันรวยแล้ว โอ้ฉันทำอะไรลงไป เธอเพิ่งกดปุ่มนะสิ และปุ่มนี้ทำให้เธอเปียกโชกเลย ยินดีด้วย เออ ฉันไม่อยากอาบน้ำนี่ นี่มันอะไรกัน แล้วปลามาจากไหน ฉันเกลียดปลาให้ตาย เงินของฉันก็เปียกไปหมดด้วย เฮ้อใช่แล้วเธอมีเงินแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว เธอกำลังทำอะไรเนี่ย ดูไม่ออกเหรอ ฉันกำลังตากเงินยังไงล่ะ เธอฉลาดกว่าที่ฉันคิดนั่นเนี่ย ครั้งนี้ฉันกดปุ่มไหนดีนะ ฉันเลือกปุ่มสีเขียวแล้วกัน ว้าวครั้งนี้เธอโชคดีมากจริงๆ เพราะปุ่มนี้ทำให้เธอได้มัชเมลโล่แสนอร่อย อร่อยและนุ่มสุดๆเลย อาจจะนุ่มเกินไปนะ รับนะ จะมีอะไรออกมานะ อะ มันคืออะไรนะ โอ้ พายุหิมะมัชเมลโล่ของโปรดของฉันเลย สวยจัง เหมือนดินแดนมหัศจรรย์ฤดูหนาวเลย ชอบไหม แน่นอนชอบสิ ไม่ใช่แค่สวยนะ แต่อร่อยมากด้วย มัชเมลโล่ดีที่สุดเลย ฉันรักมันมาก อร่อยจัง วิเศษที่สุดเลย วิเศษงั้นเหรอ แน่นอนมัชเมลโล่อร่อยแต่ถ้ามีไดร์เป่าผมด้วยล่ะ นี่จะสนุกยิ่งขึ้นเลย อร่อยจัง แต่อยู่ๆในนี้ก็ร้อนมาก แปลกจัง เหมือนเป็นเป็นฤดูร้อนเลย มันควรจะเย็นสิ เธอกำลังทำอะไรนะ
What?
ของขวัญพิเศษสำหรับเธอไงล่ะ ความร้อนสักหน่อย ทำไม มัชเมลโล่ของฉันละลายหมดแล้ว หยุดนะ
Please stop.
No, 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 please. โอ้หยุดงั้นเหรอ ไม่มีทาง ฉันไม่หยุด ขอละพอแล้ว ได้โปรดนะ ตอนนี้พวกมันเละเป็นข้าวต้มเลย หยุดที ฉันกินแบบนี้ไม่ได้อะ เลิกโวยวายหยุดแล้วล่ะ เธอไม่ชอบมันเหรอ ตอนนี้มัชเมลโล่ดูเหมือนกาวเลย แล้วมันก็เหนียวหมดแล้ว ฉันติดอยู่ในกาวขาวๆเนี่ย ดูสิ่งที่เธอทำสิ โอ้
Ew.
ฉันอยากกินต่างหาก โอเค กดปุ่มอะไรดีนะ ฉันคิดว่าถึงเวลาของสีน้ำเงินแล้วล่ะ เอาเลือกได้ดี ครั้งนี้เธอได้อะไรที่ไม่ธรรมดาเลย ก่อนที่ฉันจะให้ของกินเธอ เธอต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะ ชีสเหม็นเป็นกอง
Wow!
รสชาติก็เหมือนกลิ่นเลย มันอร่อยนะ ซูซี่ เธอพร้อมที่ได้รับอาหารหรือยัง งั้นก็รับไปนะ กินให้อร่อยนะ มันคืออะไรนะ ของกินเหรอ ฉันว่ามันเหมือนชีสเหม็นเลย ฉันคิดว่าฉันจะอ้วกละกลิ่นนั่นคืออะไรนะ ฉันหายใจไม่ออกในกล่องนี้ เธอชอบรางวัลของเธอไหม หอมดีนะ ฮ่าฮ่าฉันเหนื่อยมากแล้ว ฉันใช้เวลาทั้งวันในการหาชีสที่ใช่เลย และดูเหมือนว่าความพยายามของฉันได้รับผลตอบรับแล้ว
Bleh.
เธอชอบกลิ่นมันไหมล่ะ ฉันเห็นว่าเธอชอบกินมากนะ นี่เอาหน้ากากไปสิ เย้ อากาศ อากาศบริสุทธิ์ในที่สุด ฉันหวังว่าฉันจะโชคดีจริงๆสักที ฉันอยากลองกินอะไรอร่อยบ้าง หากเธอเลือกปุ่มสีเหลือง นั่นหมายความว่าขนมของเธอก็เป็นสีเหลือง ตอนนี้ที่เธอต้องทำก็แค่หนีจากผึ้งนะ และพอฉันหนีพ้นแล้ว ฉันก็มีน้ำผึ้งสีเหลืองแสนอร่อยมากมายให้เธอ อืม น้ำผึ้งสดๆเลย น่าอร่อยและหอมมาก โอเค มันยั่วยวนฉันสุดๆ ได้เวลาลองน้ำผึ้งนี้แล้ว อะไรจะเกิดขึ้นนะ อ๋อ มันคืออะไรนะ ทำไมมันเหนียวจังเลย ฉันว่าเขาเพิ่งราดน้ำผึ้งทั่วตัวฉันเลยอะ แต่ยังไงมันก็อร่อยมากนะ จริงเหรอ อืมใช่แล้วนี่มันดีมากเลย ฉันมีความสุขจังเลย ฉันจะกินแล้วก็กิน ฉันสามารถว่ายน้ำในน้ำผึ้งได้ด้วย นี่มันเจ๋งมาก อ๋อ ที่ไหนมีน้ำผึ้ง ที่นั่นก็มีผึ้ง ฉันแข็งแกร่ง ฉันสามารถจัดการมันได้ ฉันคิดว่าเธอเพิ่งกดปุ่มละ
Okay, here we
ฉันคิดว่าเธอยังอยากได้รางวัลเพิ่มนะ ขนนกนี่แหละเหมาะที่สุดเลย เอาไปเลย เป็นไงล่ะ นั่นอะไรนะ ขนนกเต็มไปหมดเลย ฉันดูเหมือนมนุษย์หิมะเลยอะ แต่ฉันไม่ชอบสิ่งนี้ ยังไม่หมดนะ นอกจากนั้นเธอจะได้นมด้วย เธอต้องการมันสำหรับน้ำผึ้งนะ เลิกแกล้งฉันสักที นี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะ ฉันไม่ได้แกล้ง เธอคงกดปุ่มหลายปุ่มนะ เพราะยังมีรางวัลอื่นๆรออีกเธออีกมากมายเลย ฉันไม่แปลกใจเลยและครั้งนี้คืออะไรล่ะ ฉันคิดว่าเธอน่าจะได้ป๊อปคอร์นนะ โดยส่วนตัวแล้วฉันชอบมันมากเลยล่ะ มันอร่อยมาก อะไรนะ ป๊อปคอร์นเหรอ ครั้งนี้ฉันโชคดีจริงๆด้วย ฉันชอบป๊อปคอร์นมากเลย ให้ฉันกินมันตลอดไปก็ยังได้ เพราะนี่คือข้าวโพดคั่วที่อร่อยที่สุดที่ฉันเคยกินมันเลย อืม กดปุ่มไหนดีนะ ฉันไม่อยากได้ผึ้ง โอเค ปุ่มสีเขียวนี่แหละ เธอไม่ควรกดปุ่มสีเขียวเลย เธอไม่อยากเดาหรอกว่ามีอะไรรอเธออยู่ เรามีแมลงสาบตัวน้อยน่ารักรอเธออยู่นะสิ และมีเยอะมากด้วย มันยังมีบ้านหลังเล็กๆด้วยนะ ฉันพูดมากไปแล้วล่ะ ถึงเวลากิน กินอะไรเหรอ อ๋อ มันคืออะไรนะ ดิน ทำไมฉันถึงได้มันด้วย ฉันไม่รู้จักใครที่จะกินสิ่งสกปรกนี้เลย ทำไมกันนะ No, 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 please.
อ้า แมลงสาบ นี่คือสิ่งที่ฉันกลัวที่สุดในชีวิตเลย อะไรก็ได้แต่ไม่ใช่แมลงสาบ ขอล่ะได้โปรดนะ มันไต่เยอะแยะไปทุกที่เลย พวกมันจะกินฉันน่ะ ช่วยฉันด้วย ช่วยที ฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันทนสิ่งนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว อะไรนะ กฎก็คือกฎนะ เธอเพิ่งทำลายกล่องวิเศษนี้เลย เธอเรียนรู้ที่จะวิ่งเร็วขนาดนั้นได้ยังไงกันนะ แม้แต่ฉันก็ทำไม่ได้ น่ากลัวจังเลย ฉันไม่รู้ว่าจะกดตรงไหนดี ปุ่มนี้หรือปุ่มนี้ ฉันจะเลือกปุ่มนี้ละกัน มันคืออะไรนะ มีหญ้าแหลมๆพุ่งออกมาด้วย แม่เจ้าคมมาก ว้าว โมนิก้ากดปุ่มแล้ว ว้าว ช่วยด้วย ฉันติดอยู่ในนี้ โอ้ เจ็บจัง เธอดูจะไม่ชอบเท่าไหร่ ฉันคิดว่าฉันควรระวังในสิ่งที่ฉันเลือก ฉันต้องไม่พลาด ฉันต้องขอให้ตัวเองโชคดี เอาละ แล้วมันคืออะไรเนี่ย ดูเหมือนขนสีชมพูเลย เออ น่าเบื่อ ว้าว ในนี้สวยจังเลยและยังนุ่มอีกด้วย กำแพงน่าสัมผัสมากเลย โอ้ น่ารักจัง แต่ไม่น่าสนใจเท่าไหร่ ฉันกำลังตกลงไป ช่วยฉันด้วย โอ้ นั่นเสียงอะไรนะ ฉันไม่เข้าใจเลยเกิดอะไรขึ้นในนั้น ไงลิลลี่ ขอบคุณที่ช่วยรับฉันไว้นะ เธออยู่ในที่ที่ดีจังเลย โมนิก้าทำไมนี้ได้ไงเนี่ย ทุกอย่างต้องเข้ามากับที่เดิมแล้ว ดีขึ้นเยอะ ครั้งนี้ใครจะเป็นคนเริ่มเหรอ ฉันยังไม่ตัดสินใจเลยว่าจะเลือกอะไร งั้นก็ โมนิก้าเธอเป็นคนแรกอีกแล้ว โอ้พระเจ้า ว่าไง มันคืออะไรล่ะ เรื่องสำคัญแบบนี้ไม่ควรรีบร้อน จะเสกมันมาเดี๋ยวนี้เลย มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ว้าว กล้วยสีดำ สุดยอดไปเลย โอ้ยหัวฉัน มันคืออะไรนะ กล้วยสีดำงั้นเหรอ ฉันไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย แถมยังมีเยอะมากเลยเธอน่าจะโยนลงมาอย่างระมัดระวังกว่านี้นะ ฉันหวังว่ากล้วยพวกนี้จะอร่อยเหมือนกล้วยทั่วไป ฉันคิดว่าฉันควรจะลองดู มันดูน่ากินดี โอ้อร่อยจังเลย ครั้งนี้ฉันเลือกถูกแล้ว ฉันหวังมันจะเป็นแบบนี้ตลอดนะ นั่นคืออะไรนะ เปลือกเหรอ ช่างไร้มารยาทจริงๆโมนิก้า ฉันขอโทษแต่ฉันไม่ที่ทิ้งนี่ ระวังด้วย มันเกือบโดนหน้าฉันแน่ ตอนนี้ก็เอาของเหลือเธอไปด้วย หยุดทิ้งขยะนะ ฉันจะไม่ทำความสะอาดมันเด็ดขาด ฉันไม่คิดว่าเธอจะเป็นคนสกปรกแบบนี้ ไปหาลิลลี่ดีกว่า ขอบคุณนะที่มาหาฉันแต่ฉันตัดสินใจไม่ได้เลย ฉันคิดว่าฉันควรกดไปสุ่มๆไปเลย มันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้ว เธอโชคดีมากลิลลี่ ยินดีด้วย เธอได้รับนูเทลล่าสีชมพูขวดใหญ่ ฉันเองก็ไม่ปฏิเสธที่จะลองนะ ฉันน่าน้องมันอร่อยมาก โอ้ใช่ สุดยอดไปเลย เยี่ยมจริงๆ และตอนนี้ก็ได้เวลามอบให้เจ้าของที่ถูกต้องแล้ว เตรียมพร้อมสำหรับมื้อเที่ยงแสนอร่อย มันคืออะไรนะ ทำไมมันเหนียวจังเลย กลิ่นหอมดีนะ และฉันชอบรสชาติแบบนี้ นี่คือนูเทลล่าจริงๆเหรอ ฉันโชคดีจัง กินให้อร่อยนะ เป็นไงเธอชอบไหม โอ้ใช่ เลียนิ้วได้เลย ขอบคุณมาก ว้าวนูเทลล่าเยอะมากเลยบนพื้น ฉันจะกินมันให้หมดเลย อีมันสกปรกนะ สาวๆพวกเธอนี่ไม่มีมารยาทจริงๆ โมนิก้าฉันกลับลงเพราะเธอเลยเมื่อกี้นี้กว่าแกว่งทำเต็มไปหมดเลย ใครจะเป็นผู้กล้าในครั้งนี้ล่ะ ฉันพร้อมแล้วที่จะลองแม้จะยังกลัวอยู่ ลิลลี่เธอตัดสินใจได้แล้ว ตั้งสติหน่อย เวลาจะหมดแล้วนะ ฉันเลือกแล้ว มันคืออะไรล่ะ เดี๋ยวเธอก็ได้รู้ ให้เวลาฉันสักสองสามวิเพื่อเตรียมทุกอย่างให้พร้อม เธอเลือกโซดา แสนอร่อย ยินดีด้วยนะ ฉันอยากจะลองเองเลยล่ะ แต่ฉันต้องให้เธอจนหยดสุดท้ายเลย ว้าว ฉันชอบมัน รสชาติถูกใจฉันเลย แต่ฉันคิดว่าเพียงพอแล้วล่ะ ฉันหยุดไม่ได้นะ พอแล้ว มันเปียกเกินไปแล้วนะ สถานการณ์ควบคุมไม่อยู่ ฉันเปียกหมดเลย หยุดนะ ดูเหมือนว่าตอนนี้จะหมดแล้วล่ะ ในที่สุด ฉันคิดว่าฉันจะเกือบทนไม่ไหวแน่ ถึงเวลาตั้งสติแล้ว งั้นก็ไม่รบกวนแล้วนะ โอ้ย หัวฉัน ทำไมลิลลี่ถึงได้อะไรแปลกเสมอเลยนะ แต่ก็นะ มันไม่ใช่ธุระของฉัน โมนิก้ากำลังรอฉันอยู่ ฉันเกือบจะเลือกปุ่มได้แล้ว ขอเวลาคิดอีกหน่อยนะ ใช่แล้วฉันกดแล้ว ทำได้ดีมากโมนิก้า ครั้งนี้เธอเลือกได้อย่างรวดเร็ว มาดูกันว่าเธอจะได้อะไร ว้าวเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่มาก ยินดีด้วยนะ นี่เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมเลย ฉันคิดว่าไม่ต้องใช้ฝาปิดอีกแล้วล่ะ แต่เบอร์เกอร์นี้มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะมันเย็นมากเลย โอ้แต่ฉันมีนี่ด้วยนะ ฉันทำให้มันร้อนด้วยเตาแก๊ส ถูกต้องแล้วไม่ยากเลย แค่ต้องรออีกนิดหน่อย ฉันคิดว่าฉันทำได้ดีมาก สิ่งที่สำคัญคืออย่ารีบร้อน ฉันสามารถได้กลิ่นหอมของขนมปังอุ่นๆแล้วล่ะ โอ้ไม่นะเบอร์เกอร์มันไหม้เป็นจุณเลย ฉันจะทำเป็นว่ามันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกก็แล้วกัน เธอจะไม่บอกใครใช่ไหม เอาเลยโมนิก้านี่เพื่อเธอนะขี้เถ้าที่สดใหม่ที่สุดเลย เอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันหายใจไม่ออก พอแล้ว หยุดที ตามใจเธอ ยังไงก็ไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้ยฉันรู้สึกเหมือนนอนในเตาเผาถ่านเลย ฉันต้องอาบน้ำเลยนะเนี่ย ฉันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะ นกน้อยในกรงของฉันเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้สิ มันเลือกได้ลำบากมากเลย แต่เธอก็ทำมันได้ ลิลลี่ ฉันชื่นชมเธอนะ มาแล้ว เตรียมรับสิ่งที่คู่ควร อย่ากลัวไป เธอต้องชอบมันแน่นอน มันน่ากินมาก โอ้ หนักจังเลย หลังแทบหักแน่ วันนี้ฉันคงต้องไปนวดแล้ว ดูว่ามีกล่องยักษ์นี่สิ แม่เจ้า มันเริ่มแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย ว้าว มันคือบะหมี่ เจ๋งมาก ฉันไม่ควรกลัวแล้ว รสชาติก็เด็ดด้วย ในที่สุดฉันก็ได้กินอาหารดีๆบ้าง และมีเยอะมากเลย ฉันหิวสุดๆเลย ชาเลนจ์นี้ทำให้ฉันหมดแรงเลยอะฉันต้องเติมพลังแล้ว ฉันดีใจที่ทุกอย่างออกมาดี โอ้ ฉันเกือบลืมให้ตะเกียบนะ แต่ฉันเห็นว่าเธอไม่ต้องการมันแล้วล่ะ พระเจ้า นั่นพุงเหรอ อร่อยจังเลย ฉันกินอิ่มแปร่เลย ตอนนี้ฉันก็ต้องพักผ่อนได้แล้วล่ะ โอ้ยังมีบะหมี่เหลืออยู่ เยี่ยม ฉันจะไม่ปฏิเสธของกินอยู่แล้ว เออ ทนดูไม่ไหวแล้ว สยองสุดๆเลย ฉันไปหาโมนิก้าดีกว่า อย่าเพิ่งรีบร้อน ฉันยังคิดอยู่ การเลือกมันยากมากเลยนะ ฉันคิดว่าฉันจะเลือกปุ่มนี้แหละ ฉันพร้อมแล้วสำหรับทุกอย่าง ฉันดีใจที่ยินนะ กล้าหาญมาก ถ้าอย่างนั้นเธอก็ได้ตาของฉัน กลัวเหรอ ฉันคิดว่าฉันเป็นอัจฉริยะที่ชั่วร้ายจริงๆ เธอเชื่อไหมว่านี่เป็นตาของฉัน ฉันแค่ล้อเล่นนะ มันคือเยลลี่ลูกตาต่างหาก และดูเหมือนว่ามีสอดไส้ข้างในด้วยนะ มาดูกันดีกว่า ว้าวใช่แล้ว มีแยมอยู่ข้างในด้วย น่ากินมากเลย โอ้ ต้องลองแล้วล่ะ สุดยอด โมนิก้าเธอจะรักมัน งั้นก็เริ่มกันที่ไส้ก่อนละกันนะ ที่สำคัญคืออย่าทำลูกตาตก มันหนักมาก ดูเหมือนมีบางอย่างไหลลงมาล่ะ ฉันสงสัยจะมันคืออะไรกลิ่นหอมมาก ดูเหมือนว่าจะเป็นแยมหวานนะ ว้าว อย่าหยุดนะ ฉันอยากกินอีก ดีมากเลย เธอไม่รู้หรอก ฉันดีใจมากนะที่เลือกได้ถูกต้องนะ ยินดีนะโมนิก้า โอ้ ฉันถือลูกปลาไม่ไหวแล้ว โทษทีเป็นไงบ้าง ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย เอามันออกไปแล้วเข้า นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันคิดว่าฉันต้องดูมันใกล้ๆนะ แล้วก็สัมผัสด้วย ฉันจะลองชิมดู แล้วมันคือ ว้าว มันคือเยลลี่ สุดยอด แล้วต้องกินมันกับแยมด้วย เป็นการผสมผสานที่ยอดเยี่ยม ฉันได้โชคดีจริงๆโอ้ฉันนึกว่าฉันทำเธอบาดเจ็บแล้ว ดีเลย ไม่งั้นฉันคงต้องโทษตัวเองนะแต่มันสกปรกมาก ดูน่าขยะแขยงมากเลย ฉันไม่อยากเห็นมัน เยลลี่ลูกตาใหญ่สุดๆเลย มีพอให้ฉันกินไปอีกนานเลย สุดยอด